อีแม่หดเสาล่ะ
เสาแล้วคบมา
เป็น เสานี่เด้อ
อยู่ดีแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ตุกสาวเลยแม่เอ้ยจะโหดได้กันขนมหอม
เฮ็ดคำเพิ่นว่า
แห้ง เอาบ่เห็นเงินบ่เขาหอมหอมเอาหอมใส่ใส่ดังเอา หอมบ่สายข้าวบ่มาไก่มาไข่
สะถูแล้ว
เจริญเจริญสุดตัว เตรียมยกมาแล้วบัดนี้
สองสี่
พี่น้องจะน่าภูเขาน้ำเด้อ
เอา
เอานาบหันแล้วของ
อาซ้ายจะว่าให้เจ้าปิดแปลงร่างนะมื้อนี้ให้เจ้ากล้าม
ของของอาไปหา อาดำไปหาเหือหาแห้ง
ไปว่ากูบ่เข้าใจซ้ำว่าไม่
คืออีแม่นี่เราบ่ย่อถือได้อันอีแม่บ่ได้หาเหือหาแห้งเรามีแต่หามาขับมาคูณ
หาย่อนี่หาคำคูณ
เอามาพี่ละบ่าวหาสิจับให้
กูบอกแล้วว่ากูสิมา
ได้บ่
เดียวมันนั่นมาด่ากาด่าเดียว
บ่บ่แม่บ่กินก็ได้
แม่ตากให้แม่แล้วแหละ โอ้ยกะกดเนี่ย
ไป
ย่อแล้วจังมือแม่
จ้าให้เอื้อนเดี๋ยวลูกหลาน
เบิดมือเราเป็นยังเบิดมือได้งัวหม้อ
เออแม่ย่อขึ้นแล้วจังมือ อ่ะอีแม่ก็สิไปย่อน้ำอีก
แม่ก็ยังแข็งแห้งยังลายแม่ก็ได้
พังเบิ่งพังเบิ่งจังหน่อยก็หน้าว่าซั่น
คำเบื่อสามบ่เอาบ่ให้ลอยเป็นแหน่เอาแต่สามได้
บัด
มันยกขึ้นแทน
คันว่าบ่ได้หรือบ่เอาได้อีก
ก็บ่ได้ก็บ่ทันได้เบิดและก็ สร้างก็มาท่านได้เบิด คนบอกก็มาท่านได้เบิด
ยังอันลูกดอนก็ยังบ่เห็นบ่เข็กก็ยังบ่เห็น ลุงป้าลุงใจกับพระมา
แม่ก็เราเบิด
คันย่อขึ้นแล้วมันเอาลงบ่ได้เด้อบาดนี้
แล้วยกขึ้นยกลง
สร้างก็ยังมาท่านได้เบิดพี่น้อง ยังลุงปันยัง ยังอันพัวสาวดาว ยังสามคนสร้างกะ
หน้าบักแค่นะ นี่บ่ หน้าผักเลยป้านั่นเลย ต้องหาเนาะ ใช่แล้ว
เจ้าตำรวจแล้วนอนเขียน
สร้าง
ไปบ่ได้ มันขึ้นมันไปเหยียบเนาะ สังสีภาษากะสี เหยียบ สี่สีว่า
ไปช้างจุดในเรือน
สร้างอยู่ใส่ มุ่งทับกันนะครับ
มุ่งทับเลยบ่
มุ่งทับเลยได้ผลเหตุ
ยังลืออีก
บ่ยอมอีก
บอกว่าแต่เช้าเด้อ
เพิ่นว่ามุ่งทับมันสิบ่หัวแห้งก็หัวแห้ง
แล้วตื่นล่ะบ่แม่เอ้ย
หัวอยู่คอกหมู หัวอยู่คอกหมู
บอกนะเมีย อย่าลืมเด้อ
หูได้หมอดาบนะ หมอนอนอยู่ในห้องน่ะมันนั่นมันน่าเจ๊
บ่ว่าลุงดอน ลุงดอนเราท่าได้ตื่น
หมอดาบน่ะมันนอนอยู่ในห้องมันน่าเจ๊
สิงามเนาะ
แถวนี้นะคากอะลิแถวนี้แถวดำห่างๆกีบเดียวนี่
มันมันออกมันมันมาน
นั่นแหละ
ไม่นาน
ของเจ้าเด้ มานหรือบ่โอ้ยบ่มานมันก็สิใส่แว่นแล้ว
อันเขาอัน หน้าตัวเป้าเท่าเลยขักนั่ง
โดยบ่บ่แม่เท่านะไปเอามื้อนั่นน่ะไปซื้อเอาบ่หรือว่าไปแนวใด
เป้าเอง
เออ
ถ้ามันคำผู้ใดไปให้เราเอาให้นะเราขาย
เออ
เอาเองก็เอาเรา
อืม
หักแล้วมัน ใครอยู่
มันละบ่ได้เนาะแม่
มันระเบิดซะ
โดย
ละเขาละดำป้า ไก่ขันเพียง
ปาด
อยากพามาโลกมีความงามงาม
ขาวดำนี่แม่
ขาวดำ
อืม
โอ้ยสิงามให้หนึ่งเดียวงามจนเบิดน้ำปลา
งามเสมอกันเบิดเนาะมันก็ได้ขาวลอยแล้วค่ะแนวน่ะ
มาน้ำขี้งัว
อ้าวให้ก็บ่ได้มีขี้งัวบ่ได้มีได้ บ่หน้าว่านปีนี้คือได้ของไผก็งาม หน้าอยู่หน้าว่านไผก็ โอ้ยเป็นละมุ
จน มีหมูดำหน้าที่ว่า
ถ้าว่าว่า ปีงามคนละอีแล้วก็ว่านะ แม่นบ่าวแม่ผู้ดำหน้าอย่างเล็กแล้วก็แม่นพอดำแม่แล้วบ่มันจะละว่า มันมันถึงลุงละตีหน้าอ๋อมันโยกลง
สร้างกำกำลังทยอยมาพี่น้อง ตอนนี้ก็หกโมงกว่าเนาะ
ไม่นะพ่อเขาผมและเก็บดาว
มานะ
ใหญ่ภาพ
จะไปต่อดำผ้า
เอียเดี๋ยวนี้คือมันกระเดียกกระดอเจ้าขามาแล้วมันหลังเขาจะใบตาลเขา
เหม็นมันขี่เหี่ยวมันนะ
กระเดียกกระดอ เป็นโลเป็นพันเอียน่ะ
เห็นแต่เขาอันเขาเอาไปต้มต้มเนาะ
เอียนะ
แล้วบ่าวบ่ได้ซีดบ่
บ่
อันมก
ซีดโลดละบ่าวเอ้ยพวกมันแดดๆนั่นนี่นะ
เขาจะเอาแช่
ที่เขานะ
ไฟละมก
ท่านเจ้าบ่อยากฉีดก็ฉีดยาก็ฉีดนะเขาว่าเจ้า
อีกอย่าง
เป็นตะโก
อืม
ปุ๋ยได้
เป็นปุ๋ยบ่
ปุ๋ยน้ำนะ
เออ
เขาบาซีเราก็สีดปุ๋ยน้ำแล้วบอกโอ้เห็นผลดีกว่า
เขาว่างามได้เข่าข้างงามที่ ถึงไปที่
เพราะว่าสิอาม่าอยู่เดี๋ยวงานนี่
โอ้ยเข่าที่ออกนี่คือห้าสี่
ไม่มันยังมาแตกก่อนนะ
เข่าที่ออกแล้วที่ฉีด
แม่แล้ว
ยังบ่ขึ้นเลย
คนละบัวดำก่อน
เพิ่นแล้วดำก่อน
ว้าดำก่อนได้ลองนั่งที่จะโน่นยังมาทัดแต่ก่อนครับเขาว่าตัวอันนี้เด้หมากดกนี่กะ
เต้นเต้นเต้นเขาใกล้แล้ว
หา
แขนกาบบ่
เข่าดำแล้วหา เดือนหนึ่งยังสีได้อยู่
บ่
บ่หมู่ย่างไปย่างมามันคือบ่ตอด
เดี๋ยวมาน้อยแท้
มือเลยหมูเป็นย่างเพื่อนเขาย่างรอบ
โอ้ยต้องบอกบ่าวมีให้เต้นยุ
แต่ต่อ
คัดให้เด้อดามค้อนของเจ้าน่ะเรียบร้อยเบิดแล้ว งัดมีแต่ฮัก นี่ได้
ไม่ใช่ขาแล้วเนี่ย
ไม่เตะผ่าก็ก็ผ่าแล้วแหละ ไม่เตะขากระสางแล้วตอนนี้มันเป็นไม่เตะผ่าเลย
ลายมันงามนะ
มีแต่ไม้งามๆแล้วเนาะลุงตัวงามๆมันน่ะเขาเจ้าเห็ดสั้นอยู่นะ
มันบ่อยากหักไม่ขึ้น
ไม่เข่งบ่แม่เฮาสิไปหาอยู่ไส
มันมา เข่งหมดเลย เนาะดอกขาวหุ่มอยู่
แม่บ่ยอมลูกบ่เออให้มันนอนอยู่หั่นแหล้วมันบ่ยอมลูกกะ
นมนมอยู่เดียวนี่
นมหักบ่ยอมลูก
มา
เข่งบริอึดได้ไหม
บ่
เอาไว้เอามา
คู่เท่าไหร่นะ คู่เท่าไหร่
ถูกไหม
ช่างก็ได้
แม่รู้นะ
ได้หกเคยช่างก็ยังสอง
คู่ละพันบ่เราอยู่อยู่เดี๋ยว
แล้วไปไหน บ่อยู่
อยู่น้ำอีร้อยแล้วลูก
ต่อที่หน้าเลยบ่ดิ
มี เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไปแล้วพี่น้อง อย่าปากลูกอย่าปาก มึงแน่น่ะย่อเฮือนงามบักหำเลยนะโอ้ยบักด้านะลูกสร้างมันลูก
ฟ้ายกเถอะหนึ่งสาม
ร้อยเอ้ยร้อยถ่ายคลิปลูก ได้ได้เฮ็ดแต่น้อง
แม่แม่
โดยโดยอ่ะลูกอ่ะเธออ่ะลูก ย่อแล้วพี่น้องคำคูณคำคูณมัดเสาแหกเสาควันอีเมซอนมัดให้เรียบร้อยเนาะ นี่แล้วมานำลังเลยเขาใช้
เจ้าแล้วทอดบริกินนั่น เอาจะเอายาให้ลูกกินกันจนว่า
เป็นยังอีก
ไข่
ไข่อีกแหละ
ตากแดดว่านนี่แลนตากแดด
โอ้ยตากแดดสำนักกะไข่
โอ้ยแม่พาไปพามาหลอก เกี่ยวไปเกี่ยวมาแต่ละเกี่ยวมันบ่ได้นั่นนะมันต้น ยิ่งบ่ดี
ให้มันไปโลดมันจังเคย โดยโดยโดย ครึ่งดีๆนะเด้อเสาน่ะไอ้กลมแล้วแห่งอวยหน้าอวยหลังอยู่น่ะ กินนม หำท่านจะใช้เกิบ กินนมบอกอ้ายมึงห้ามสิหายอ้วนกินน้ำอยู่ลูก เออ ไอ้อ้วนนะย่างมาพี่ย่านน้องเหยียบเล็กตะปูน้องท่านได้ใส่เกิบ อย่าไต่ไล่ไม้นะยันเข้าเจ้าทอนท่านได้เบิดนะอ้วน
มันบ่ทันได้เข้าฮอดเลิกครับ
บักไก่น้อย
เอากินกับอ้วน
ลงมายังไก่น้อย
ให้อ้วนกินน้ำในนุ่มนะลูก
ลงมาเบิ่ง
ให้อ้วนกินน้ำในนุ่มนะ ให้อ้วนกินน้ำใน
เดี๋ยวน้ำมือเพิ่นเลยค่ะ
อ่ะแบ่งไอ้อ้วนนะเออแบ่งไอ้อ้วนโอ้ยสิให้เพียงได้กะยังเสียดาย <laughs> แบ่งไอ้อ้วน
มาเด้อสวมมือ นี่
มีเออ
อันนี้มี
โดยลูก
มีบ่ตัวดำๆมี ไหน อืม ตัวสีดำๆนี่อีมีบ่ ก็สื่อคือหมาเพื่อนเลย
อีหลีบอมาเฮือนเจ้ากะสิมี
อืม
สีดำๆแนวนี้ บ่
มันอยาก มันส่งตัวนั่นหนึ่ง
มันยังออกสมๆเจ้าคือซื้อให้มันมี เจ้าก็ซื้อให้มันอีสม เมื่อเลยเปลี่ยนใหม่เด้อบอกยายดาว
นั่นแหละ
แลกแหละโอ้
อีมี นั่น
<laughs> ยกละพี่น้อง
ตกตก
เสากลางยังยังยังเสากลาง
เอา เอา
ยัง
เอา
สร้างกันยังซอง
เอา เอาเอาแม่เอา แม่เอา
ยกขึ้นแล้วพี่น้อง แผงหนึ่งไปเรียบร้อย
แผงสองไปแผงสามไป อืม เหลือสองแผง ป้าดำคือลูกมันมันได้ลูกตัวเดียวอะ
ใช้ลูกเขาเจ้าเอามาให้อันน่ะบ่แม่นลูกมันบ่ทันละได้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดีไอ้อ้วนย้ำออกไหมลูกยันไม่ถึก